ก็สวัสดีครับ วันนี้มาพร้อมกับความหนาวและลมหนาว เมื่อเช้า สิบ องศาครับ ตอนตีสี่นะครับ ตอนนี้ก็ยังลมแรงอยู่ครับ ก็ยังแดดตอนบ่ายนี่ก็ยังหนาวอยู่นะครับ ผมก็ตื่นขึ้นมาก็ก่อไฟแต่เช้านะครับ แก้หนาวนะครับ วันนี้เช่นเคยครับ จะมาขอรีวิวมีดสักเล่มนะครับ เป็นอีโต้หัวมนนะครับ ทิ้งผิวไฟบางๆด้านบนนะครับ ส่วนด้านคมนะครับ ขัดเงากระจกครับ ผมขัดเงากระจกนะครับ <coughs> เรามาดูสเปคมีดกันนะครับ <coughs> ขออภัยครับ ความยาวใบมีดนะครับ สิบสองนิ้วหกหุนนะครับ สิบสองนิ้วหกหุน ความกว้าง สองนิ้วเจ็ดหุนนะครับ สันหนาเจ็ดมิลนะครับ แล้วก็ไล่เรียวปลายมาเหลือสองมิลครึ่งนะครับ ไล่เรียวไปทางด้านปลายนะครับ เป็นปลายมนนะครับ เป็นปลายมนคมขัดเงากระจกครับด้ามไม้ประดู่นะครับ เคลือบแลกนะครับ เพื่อรักษาผิวเนื้อไม้นะครับ ยาว เก้า นิ้วครับ เก้า นิ้วนะครับ ส่วนอันนี้ก็ สิบสอง นิ้ว หกหุนนะครับ ให้ทราบเห็นหรือเปล่าครับ ประมาณนี้นะครับ สเปคน้ำหนักอยู่ที่เจ็ดขีดครับ <coughs> น้ำหนักอยู่ที่เจ็ดขีด ดูรูปลักษณ์ภายนอกนะครับ ความสวยก็พอไปวัดไปวาได้นะครับ ราคาไม่สร้างตึกครับตัวนี้ ใครชอบของดีราคาถูกก็เล่มนี้เลยครับ คมตรงครับ คมตรง สันตรง นะครับ ด้ามกลึงนะครับกลมนะครับ เราก็จะมาทดสอบคมดูนะครับ ว่า จะคมขนาดไหนสะดุดไหมนะครับ เป็นไงครับ ลากช้าๆเบาๆให้ดูครับ คมกว่านี้ก็มีดโกนแล้วล่ะครับ มันก็เกินความจำเป็นที่เราจะนำไปใช้งานอ้าว S S curve นะครับ โค้ง สวยงาม นะครับ คมมากครับเล่มนี้ถ้าใครชอบคมนะใช่เลยครับ ไม่มีสะดุดเลยครับ คมได้ใจจริงๆครับ S ก็ S โค้งก็โค้งครับ ให้ดูแบบจะๆรูปลักษณ์ตำหนิหรืออะไรก็ตามนี้นะครับสวยไม่สวยก็ ขอให้ ทุกท่านพิจารณาเอานะครับใครชอบทักมาครับ ไลน์ผม ศูนย์ แปด สี่ สอง หก สี่ ห้า เก้า เจ็ด เจ็ด แอดเข้ามาครับ เพิ่มเข้ามาครับ ศูนย์ หก สี่ สอง แปด สี่ ห้า เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ สอง หก สี่ ห้า เก้า เจ็ด เจ็ด นะครับ ศูนย์ แปด สี่ สอง หก สี่ ห้า เก้า เจ็ด เจ็ด ครับผม ขอบคุณมากครับที่ติดตามชม นะครับ ก็ ก่อนจากไปก็ อยากจะให้แฟนคลับทุกท่านนะครับรักษาสุขภาพด้วยนะครับห่มผ้านะครับ พักผ่อนให้พอเพียงนะครับ ป้องกัน ความหนาวเหน็บนะครับร่างกายเราก็ ถ้าหนาวขนาดนี้ผมว่า อยู่ยากอยู่นะครับเราต้องทนุถนอมหน่อยสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม